สวัสดีค่ะ พามาชม แพรเซี่ยงไฮ้ดอกลาค่ะ ดอกลาคืออะไร ดอกลาคือดอกชั้นเดียวนะคะ จะไม่ได้ซ้อนหลายชั้นเหมือนทั่วๆไป ดอกทั่วๆไปเขาจะซ้อนหลายๆชั้นนะคะสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้ แต่สำหรับดอกลาคือจะมีชั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั้นนะคะ นี่ค่ะ จะเรียกกันว่าแพรดอกลา ที่บ้านของเราจะมีทั้งหมดประมาณสิบกว่าสี มีสิบกว่าสีนะคะ เดี๋ยวเบลจะพาไปดูทีละสีกัน ช่วงนี้กิ่งพันธุ์พอมีแบ่งนะคะ เพราะว่าเริ่มยาวแล้ว ก่อนหน้านี้คือเขาสั้นนะคะ ตัดไม่ได้ ตอนนี้กิ่งก็พอยาวที่จะแบ่งปันได้แล้วนะ มาเริ่มดูกันสีแรกเลยค่ะ สีขาวลายชมพูค่ะ อันนี้จะซ้อนประมาณสองชั้นนะคะ ดอกลานะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะคะ จะได้ทั้งกลีบชั้นเดียวและสองชั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดอกนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์นะคะ เขาก็จะได้เป็นดอกซ้อนประมาณสองชั้นแบบนี้ แต่ทั่วๆไปโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นดอกชั้นเดียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นดอกชั้นเดียวประมาณนี้ ตัวกิ่งของแพรดอกลา กิ่งเขาจะไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่นะคะ จะกิ่งค่อนข้างสั้น จะสั้นกว่าแพรเซี่ยงไฮ้โดยทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้จะกิ่งสั้นๆนะคะ กิ่งจะไม่ยาวมากนะคะ ประมาณนี้ เรามีแบ่งจำหน่ายนะคะ ต่อมาค่ะ ชมกันสีชมพูลายค่ะ ลายนี่ เขาจะเป็นลาย ตัวนี้เห็นไหมชัด เดี๋ยวเอาตัวที่เห็นชัดๆดีกว่า เห็นขีบ เห็นตรงนั้นไหมคะ คลิป มันจะเป็นแบบลายสีชมพูเข้มนะคะ พื้นจะเป็นสีชมพู แบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ ชมพูลายจะเป็นชมพูเข้มนะคะ แล้วก็มีคลิปลาย นี่ค่ะ ความสวยงามของเขานะคะ เวลาปลูกรวมๆกันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าสนใจสีไหนนะคะ แคปได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ชมพู คลิป คลิปลายนะคะ ต่อมาเป็นสี เรียกว่าสีอะไรดี เบลขอเรียกว่าสีโอรสละกันเนาะ เป็นเหลืองโอรสได้ไหม จริงๆเขาก็มีชื่อทุกแพรนะ แต่เบลจำชื่อไม่ได้ ทำป้ายชื่อหายไปละ ขอเรียกเป็นสีโอรสก็แล้วกันนะ สีนี้สวยมาก สีสวยแบบสีเจ้าสาว สีละมุนมาก สีอ่อนหวานเหลือเกิน ให้ดูนะคะทุกคน ความละมุนความหวาน สวยมากจริงๆตัวนี้ เนี่ยค่ะ สวยเกินต้าน สำหรับสีนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แคปรูปภาพได้เลย อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูมุมนี้ นี่ค่ะ สีโอรสของเรา สวยมากๆ ต่อมาเป็นสีบานเย็นจ้า บานเย็นสะท้อนแสง สวยจับจิตสวยแบบโดดเด่น สวยแบบเจิดจ้ามากทุกคน ตัวนี้คือ เด่นแสบตามากทุกคน เป็นบานเย็นล้วนนะคะ ตัวนี้จะไม่มีลายนะจ๊ะ แต่สีสวยจริง เวลาปลูกรวมกันนะคะ สีจะประมาณนี้นะ บานเย็นจ้า ต่อมาเป็นสีส้ม ส้มโกลนะคะ ส้มโกล ตัวนี้เขาจะมีการเล่นลาย เดี๋ยวขอเลือกสักหนึ่งดอก สวยๆ นี่ค่ะ สีส้มโกล สีส้มแบบสีส้มทองทองนะคะ ส้มโกล เขาจะมีการเล่นลายนะคะ กลีบเขาจะเล่นลายเป็นสีออก ส้มเข้มๆข้างในนะคะ ตัวนี้อ่ะเห็นโอเคนี่เห็นสีชัดเจนนะคะ เขาจะมีการเล่นลายที่กลีบแบบนี้นะคะ สีสวยมากตัวนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ เวลาโดนแดดแล้วคือแบบสวยจริงๆ สวยทุกสีแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้โทนสีแบบไหนนะคะ โทนเหลือง โทนชมพู โทนขาว โทนแดงนะคะ มีให้เลือก อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าจะซ้ำใช่ไหม แต่ไม่ซ้ำนะ ตัวนี้จะเป็นชมพูขาว ต่างกันยังไง ดอกเมื่อกี้นี้ตรงสีชมพูอ่ะ ตัวเนี้ยเขาจะน้อยนะคะ และสีขาวจะเยอะ ตัวเนี้ยสีชมพูเยอะ สีขาวน้อย อยากรู้ว่าแตกต่างกันยังไง ลองซื้อไปเลี้ยงดูนะคะ เราจะเห็นในความแตกต่างว่าเขาไม่เหมือนกันจริงๆ ตัวนี้สีสวยค่ะ แต้มชมพูเขาก็จะเยอะกว่า ตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้สีขาวจะเยอะกว่านะคะ แบบนี้ค่ะ น้องสวยมาก ต่อมาเป็นสีแดงแรงฤทธิ์จ้า สีแดงนี่คือแบบ ออกดอกน้อยมากเลยที่บ้าน สีแดงจ้า แดงแบบ แดงตะโกนไปเลย แดงจริงจัง โอเคนี่ค่ะ นี่คือสีแดงนะคะ ตรงพื้นขอบโคนข้างล่างจะออกสีส้มเข้มๆค่ะทุกคน แดงจัดจ้านมาก สีแดงที่บ้านออกน้อยมากเลยทุกคน แต่กิ่งมีเยอะนะ มีแต่กิ่งแต่ไม่ค่อยมีดอก มีแบ่งขายนะจ๊ะ ใครอยากได้สีแดงก็ทักมาเลยจ้ะ ต่อไปเป็นสีชมพูเข้ม มีน้องผึ้งกำลังมา นี่ค่ะ จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ มีขอบลาย ตรงกลีบจะมีการเล่นลายนะคะ สีแบบนี้ ต่อมาเป็นสีชมพูนะคะ สีขาวกลีบชมพูนะคะ ปลายกลีบจะแต้มเป็นสีชมพูแบบนี้ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของสีนี้นะ วันนี้สีมุดอยู่ข้างล่างเยอะมากเลย น้องเขาโผล่ขึ้นมาไม่ถึงนะ ต่อมาเป็นสีพีชค่ะ สีพีชจะเป็นสีประมาณนี้นะ ออกเป็นส้มพีชนะคะ จะไม่ถึงกับชมพูซะทีเดียว ตัวนี้จะเป็นชั้นเดียวนะคะ เป็นพีชชั้นเดียวจ้ะ เป็นสีพีชชั้นเดียวนะคะ จะมีการเล่นลายที่กลีบดอกนะ ต่อมาเดี๋ยวขอย้ายมุมนิดนึง เดินยากอะ ขอย้ายมุมนิดนึงค่ะ เป็นสีพีชดอกซ้อน เป็นพีชดอกซ้อนแบบนี้ เมื่อกี้เป็นชั้นเดียว ตัวเนี้ยเป็น เป็นประมาณสองชั้นนะทุกคน ถ้าอยากได้ตัวเนี้ย มันจะขายแยกกับตัวนี้ต่างหากนะ ตัวเนี้ยจะเป็นชั้นเดียว อันเนี้ยจะเป็นสองชั้น สีสวยมาก ให้ดูนะคะ สีสวยมากค่ะ สีพีชชั้นเป็นชั้นนะคะ ต่อมาเป็นสีขาวค่ะ ต่อมาเป็นสีขาวนะคะ แพรดอกลาสีขาว เป็นขาวล้วนค่ะ ไม่มีการเล่นสี ไม่มีแต้มนะ เยอะเลยค่ะ นี่เป็นสีขาวค่ะ ต่อมาเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลือง เหลืองชั้นเดียวนะคะ แบบนี้ เหลืองสวยมาก แบบนี้เลย นี่ค่ะ จะมีเป็นดอกซ้อนแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นดอกซ้อนนะ อันนี้จะเป็นแบบชั้นเดียวนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี่คือแบบมีเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ กิ่งสีเหลืองคือเยอะมากๆเลย สนใจสีไหนนะคะ แคปรูปภาพนะคะ ส่งเข้ามาในกล่องข้อความนะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยราคาหรือจำนวนกิ่งที่ต้องการ หรืออยากได้โทนสีไหน อยากได้สายพันธุ์อะไร จะคะรวมหรือว่าจะแยกสีแยกกิ่งอะไรยังไง สามารถทักทายกันเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ